ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันประนอมคุ้มทอง บ้านอยู่จังหวัดสระแก้วตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ ที่ ก็ได้มาเจอธรรมะของหลวงพ่อดีก็ ก็มีก็คือจากด้วยอาการที่ว่า จากความเจ็บป่วย แต่เริ่มแรกเราก็มารู้จักที่เลยรู้จักกับหลวงพ่อโดยเข้ากรรมฐานพี่สาวเป็นคน ชวนมา ว่าเข้ากรรมฐานเจ็ดวัน หลังก็ได้ได้เข้ากรรมฐาน ที่พุทธมงคล ที่เขาฉกรรจ์พุทธพัฒนาค่ะ จากจากนั้น การเข้ากรรมฐานเราก็ได้ไป ที่อื่นที่ เหมือนนับไปนั่งพุทโธนิ่งๆเราก็ได้ไปสถานที่อื่นแต่ว่าของหลวงพ่อดีเรามาเข้ากรรมฐานเจ็ดวัน มีความรู้สึกว่า ไม่เหมือนที่อื่น แล้วมัน มันมีอาการที่ว่าจากเดิมเรามี โรคประจำตัวหลายอย่างอย่างเช่น ปวดหัวไมเกรน เป็นคนขี้หลงขี้ลืมแล้วก็ หูอื้อ ไม่ได้ยินเสียง แล้วก็จากปอด ไอกลางคืนมาแล้วจะไอแล้วนอนไม่ได้ แล้วทั้งมี ระบบหัวใจเขาเรียกว่า ตกภวังค์อ่ะเหมือน ขึ้น เนินขึ้นอะไรก็จะเป็น เหมือนตกตกใจง่าย แล้วก็เหนื่อยหอบเป็นความดันต่ำหลายอย่างแล้วก็ได้ตะผ่าตัดมดลูก หลายคอร์สมากเป็นเป็นคนที่ว่าขาดยาไม่ได้แล้วจะไปโรงพยาบาลบ่อย หลังจากนั้นมา ได้มาเจอหลวงพ่อที่ว่าไปจัดเข้าคอร์สกรรมฐานเจ็ดวัน หลังจากที่เรา ได้ไปปฏิบัติเจ็ดวันกลับมาบ้านเรามีความรู้สึกว่า ทำไมกายเราเบา จิตเราที่เคยแบบเศร้าหมองก็มีความรู้สึกว่าเราเบิกบานขึ้น ผ่านไป อีกระยะหนึ่ง เราก็ไม่ได้ว่าเข้าใจในธรรมะของหลวงพ่อลมหายใจเราก็ มีการแบบว่าเราไม่ได้ปฏิบัติต่อเนื่อง หลังจากนั้นเราก็มี มี อาการป่วยอีกระลอกหนึ่งโดยที่หนักมาก การป่วยครั้งนี้มันก็มีจิตอีกสองจิตที่เรา เหมือนเรากำลังพิสูจน์จิตหนึ่งเราเชื่อเชื่อว่าลมหายใจรักษาเพราะว่าเจ็ดวันเรามีอาการร่างกายเราเบาแต่อีกจิตหนึ่งเหมือน ก็อยากพิสูจน์ทางครอบครัวบอกว่าไปวัดทำไมอะไรบ่อยอย่างเงี้ย ก็เลยไปโรงพยาบาลไปรักษาที่โรงพยาบาล ป่วยแบบมันเป็นหวัดเราไปตากฝนจากหวัดนั้นอ่ะ มันปอดมันเข้าปอด จากระยะนานเราก็ไม่ได้ไป ไปหาหมอแต่กินยาเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ดีขึ้นมันมีแต่ทรุดลงทรุดลง ระยะไปหาหมอโรงพยาบาลไปนอน ครั้งแรกก็สี่คืน แล้วหมอให้กลับบ้านก็ไม่ดีขึ้น ก็ไปคลินิกก็ไป แต่ว่าก็เกิดอาการไอ ไอไปกินยาแล้วไอหายแต่ว่า หลังจากนั้นก็อาเจียนอาเจียนแบบเหมือนใจจะขาด เป็นเดือนอาเจียน หลังจากนั้นเข้าโรงพยาบาลอีกรอบสอง แล้วก็ไม่ไหวแล้วคือร่างกายเรามีทรุดลงทรุดลงคือสู้ผอมเหมือน หลังจากนั้นมี ทางญาติก็ปรึกษากันว่าต้องเอาไปที่โรงพยาบาลจันทร์ ที่ชลบุรีคือต้องไปเช็ค แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า จะไม่ไปแล้วคือต้องไปหาหลวงพ่อ หลังจากนั้นได้มาหาหลวงพ่อไม่กี่วัน ตัดสินใจมาหาหลวงพ่อ ใช้ลมไม่ถึงสามวันมีอาการ เปลี่ยนแปลงทางร่างกายรู้สึกว่าเรารับประทานอะไรได้โดยไม่อาเจียน รับประทานข้าวต้มได้โดยไม่อาเจียนหลังจากนั้นเราก็เลยมีความเชื่อมั่น สี่ห้าวันเราเดินเหินได้ปอแบบ ทำโน่นทำนี่ได้มันมันน่าอัศจรรย์เลยทึ่งตรงนี้ก็เลยเข้าใจว่าลมหลวงพ่อ ที่เราเป็นหวัด อย่างที่แบบ แบบมันมันฉับพลันอะเหมือนจะปิดชีวิตเราเลย แต่พอมาฟอกลมปั่น เราปั่นเครื่องเหมือนเราปั่น จักรยานอะปั่นแล้วอ้วกออกอาเจียนออกขับเสมหะออก จากข้างในที่มันไม่ดีมัน มันตึงมันรัดเราไปหมดเสมหะหะเราก็ไม่มีตอนนั้นมันแห้งแต่เราพอมาเราฟอกลมเราก็ปั่นปั่นออก จากนั้นมันดีขึ้นร่างกายดีขึ้น เลยตั้งแต่นั้นมาไม่เคยไปหาหมออีกเลย สิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยไป เอายาที่โรงพยาบาลมาทานเลยค่ะก็เลยเชื่อมั่นว่า ธรรมะแห่งลมหายใจของหลวงพ่อดี นั้นสุดยอดแล้วก็ ตอนนี้ ไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยจากการที่เราบางครั้งมันก็มีอาการที่ว่าเราเจ็บเราป่วย แต่พอเราเจ็บหรือสมมติว่าเราปวดหัวอย่างเงี้ย เราไปนั่งฟอกคายออกเอาเสลดออกแป๊บเดียวก็ก็โล่ง แค่นั้นค่ะ แล้วก็อยากจะชวนชวนชวน ที่ตอนนี้โรคระบาดเนาะเรื่องของโควิด คือไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า เรามาใช้ลม แห่งลมหายใจของหลวงพ่อดีน่ะ โควิดเนี่ยแบบ คนที่กำลังเริ่มเป็นอาการที่ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้น่ะแค่เรามานั่งฟอกลมแป๊บเดียวน่ะ มันจะโล่งปอดเปิดเรามันจะขับออก แป๊บเดียวก็จะหาย ลองมาพิสูจน์ดูสิคะเพราะว่าตอนนี้ คนป่วยเยอะเข้าโรงพยาบาลจนกระทั่ง อ่าล้นโรงพยาบาลเนาะทั่วโลก แล้วก็จะมีลมหายใจของหลวงพ่อดีถ้าใครสนใจก็ ลอง มาพิสูจน์ที่สถานที่มีของสาขาของหลวงพ่อดีก็มี ห้วยใหญ่พุทธอุทยานจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ที่สระแก้วก็มีพุทธรักษา แล้วก็พุทธพัฒนาสองที่ ที่เขาชะกันค่ะ ก็ถ้าใครอยู่ใกล้สถานที่ตรงไหนก็เชิญเชิญได้นะคะ แล้ว สุดท้ายขอ อ่า ทั้งทั้งหลายที่ยังมีวิ กังวลในเรื่องของ อาอาการนี้ทุกท่าน ขอเชิญชวนลองฟอกปฏิบัติลม ลมหายใจของพ่อดีก็ จะมีประมาณแบบเรานั่งสมาธิแบบ อย่างนี้ค่ะก็จะ ถ้าถ้าหากว่าสนใจ ก็เชิญชวนนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ